แล้วอะไรไป บอดแดกแล้วนะบอดแดกแล้ว เอาละครับ
ไม่ค่อยมั่นใจเลย
อยู่ไหมจ๊ะ มาดูครับ มาดู เนื้ออ่อนเปล่าอุ้ยเนื้ออ่อน ขอโชว์หน่อยขอโชว์หน่อยขอโชว์หน่อย อันนี้ครับนี่มาแล้วนะโกนะเนื้ออ่อน ไปอ่ะ ยืมปลานะโกมาดูนะปลาเนื้ออ่อน นี่ครับปลาเนื้ออ่อนนะ ตระกูลเดียวกับปลาเขานะครับ เห็นไหม ยาวนะ น่าจะเกือบฟุตได้นะตัวนี้ นะครับ นะไซส์นี้นะถ้า สัก 4-5 ตัวนะ ชูชียังเด็ดเลย ดูนะครับคน ปลาเนื้ออ่อนมันจะไม่มี ครีบหลังนะ ครับจะเป็น ครีบล่างจะคล้ายๆปลากายนะคือ สวยสีสวยมากครับพอขึ้นจากน้ำเนี่ยถ้าโดนมือเรามากเนี่ยสีเขาจะเริ่ม drop ไปเพราะว่ามันมี
ขามือ
อะไรอะ
จับ
สวัสดีครับทุกคน นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวยักษ์เขียวนะครับ วันนี้เราก็ นะครับไม่ได้ไปบ่อทรายนะวันนี้เราพาทุกคนนะครับ มาตกปลาที่แม่น้ำเจ้าพระยาหมายเดิมนะครับคงจำได้นะ หมาย แถวใต้สะพานภูมิพลนะครับหมายเดิมเราที่เราตกประจำ วันนี้เรามาหาปลาแม่น้ำกันเหมือนเดิม นะครับ ตอนนี้น้ำก็ นะครับเพิ่งจะเริ่มขึ้น นะ เดี๋ยวเรามาเตรียมอุปกรณ์กันนะครับแล้วก็รอน้ำขึ้นเดี๋ยวไปตกปลากันเดี๋ยวผมจะเก็บ บรรยากาศภาพยามเช้าๆนะแถวนี้นะในเมือง นะครับซึ่งคนในเมืองเนี่ย บางทีอะ เวลาเร่งรีบอะไม่ค่อยได้มองเท่าไหร่หรือว่าไม่เคยเห็นมุมนี้กันนะเดี๋ยวไปเก็บภาพบรรยากาศให้ดูนะสวยๆนะครับยามเช้าแล้วก็ไปตกปลากันครับไปครับทุกคน
หา ฝันเดินทางไกล เจอที่เมืองแห่งใหม่ เมืองที่รอยยิ้มพลางดังช้าง ทอง ฟ้าเป็นกำลัง พื้นน้ำคอยก ฉัน ในสักวันที่อาจเหนื่อยล้า ความฝัน มันยังอีกยาวไกลไม่ท้อ ฉันจะขอสู้ต่อไป จนความฝัน จะไม่หยุดยั้งจะไม่ท้อ ความฝัน มันยังอีกยาวไกลไม่ท้อ ฉันจะขอสู้ต่อไปจนความฝัน จะไม่หยุดยั้งจะไม่ท้อ ลม ซัดฝนเข้ามา ไม่นานก็คงจะซา แค่เตือนหัวใจว่าอีกไม่ไกล วัน นี้ยังคงไหว ขอแค่เราตั้งใจ คงไม่มีใครไม่เคยแพ้ ความฝัน มันยังอีกยาวไกลไม่ท้อ ฉันจะขอสู้ต่อไป จนความฝัน จะไม่หยุดยั้งจะไม่ท้อ ความฝัน มันยังอีกยาวไกลไม่ท้อ ฉันจะขอสู้ต่อไป จนความฝัน จะไม่หยุดยั้งจะไม่ท้อ จะรักเมืองไทย
ผมว่าแล้วอะไรวะ
จะรักเมืองไทย รักเมืองไทย
ออกละ อะไรเอ่ย ดูไม่มีอะไรเลย ปลาอะไรลากเบรกแข็งขนาดนี้ลากออกได้ไง มันก็มีแต่ตะกั่วครับ อ้าวมีตัวอ้าวไม่มีตัว เอ้ย ดึงสองทีนะทุกคน ผมตั้งเบรกไว้แข็งมากเลยนะดึงไปสองที เสียดายเอาใหม่เอาใหม่ ตอนนี้รู้แล้วนะครับว่าปลาอะไร นะ น่าจะเป็นตะโกกนะที่หลุดไปตัวเมื่อกี้ผมยังไม่เห็นตัวนะ แต่รู้เลยน่าจะเป็นตะโกก เพราะตะโกกขึ้นเยอะมากตอนนี้ นะครับแล้วการดึงมันก็เหมือนกันใช่เลยล่ะ เมื่อกี้ต่อละ ทุกคนมาดูนะปลามันเป็นอะไรไม่รู้นะ ทุกคนเห็นป่ะ มันย้อนแสงด้วยนะผมไม่รู้ว่าทุกคนเห็นป่ะนะ เห็นป่ะครับ ผมซูมให้ดู ไม่รู้ปลามันโดนอะไรนะ หรือมันโดนใบเรือหรือเปล่า มันดิ้นอยู่นะครับเห็นป่ะ เห็นไหม เริ่มนิ่งแล้ว แต่หางตัวอะไรมันยังโผล่น้ำอยู่นะ เห็นไหมทุกคนเห็นไหม หัวกล้องผมซูมไม่ถึงแน่มันค่อนข้างไกลหน่อยนะครับ มันติดตะข่ายติดอะไรแล้วตรงนั้นอ่ะ มันไม่ไปไหนแล้วมันอยู่กับที่อ่ะ ใช่ เราไม่มีเรือออกไปดูมันนะ แล้วน่าจะไม่ใช่ตัวเดียวด้วย
ไม่มีลมเลยกลางวัน
จะมีลมตอนฝนมาตอนเย็น
ตอนมีฝนเลยนะ
ตอนมีฝนอารมณ์ดีจริง ลมก็ถูกเลยตอนมีฝน
อยู่ปลาอยู่ทุกคน เฮ้ย แปลกๆ อยู่หรือเปล่าเฮ้ยอยู่ไม่อยู่ ยังไง ยังไงจะดึงไม่ดึงหรือยังไง ไม่อยู่โอ้โธ่ อะไรวะ วันนี้มันเป็นวันหลุดแห่งชาติไงเนี่ย สองแล้วนะ เฮ้อ
ครับ
หายเลย เนี่ยได้แต่กัก ไหนกักอะไรกงเดียวไปแล้ว
ตอนนี้ก็ประมาณ 11 โมงกว่านะครับ
ไม่ต้องกักหรอกแค่กงเดียว
เบาไหม
ปลามันก็ขึ้นเหมือนเดิมนะ แต่ว่า
ไปถอน
มันไม่กิน
ไปถอนสักกงเนี่ย
เหมือนตอนเช้านะครับ แต่ตอนนี้มี นานะเข้ามาตกเนื้ออ่อนนะ
เอาแบบแรงๆเลย
เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูการตกเนื้ออ่อนของนานะนะครับ
40 แค่แรง
ไปเดี๋ยวไปดูเขาตกเนื้ออ่อนครับไป
มาปืนมาโอเมร่วมขอออก
ตอนนี้นาโกะก็ได้เนื้ออ่อนมาตัวหนึ่งนะครับ ตะโกะหลุดด้วยเหรอนี่ครับ เนี่ย เนื้ออ่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาละเอาละอยู่
อันนี้ปลาดุกแน่
ตักตักตักหน่วยเอาอันนี้ตักนี่ ไปยกได้เปล่า
ไม่รู้ว่าเนื้ออ่อนหรืออะไรนะ
น่าจะปลาดุก
ทำไมอ่อนก็อ่อนใหญ่อ่ะเหี้ยกดไอ้สัตว์
โอ้โห
เฮ้ยเอ็นคากเอ็นคากเดี๋ยวแป๊บนึงเอ็นคาก
จีบจีบ จีบ
สรุปก็เป็นปรากฏขึ้นมานะครับเนื้ออ่อนยังไม่เข้านะตอนนี้ เดี๋ยวรออีกสักพักเดี๋ยวจะเราจะให้ดูเนื้ออ่อนตัวใหญ่
บอสไม่ปิดฝาไว้บอส
นะเดี๋ยวถ่ายให้ดู
หัวเชื้อเนี่ยกลิ่นออกนะ
บอดแดกแล้วนะบอสแดกแล้ว เอาละครับ
อยู่ยิ้มยิ้มไม่ค่อยมั่นใจเลย
อยู่ไหมจ๊ะ
อยู่มันอยู่อยู่แล้ว
เอาแล้วเราบอสเล่นของใหญ่แล้ววันนี้มา
โอ้ยเยี่ยมมาไววะโอ้ย
โหมาไวไม่มั่นใจแล้ว
สายเท่านี้มันจะเอาอยู่อ่ะไม่อยู่หรอก เนี่ย ไม่ใช่วะ มาไวพี่ ไม่ใช่แล้ว ที่สามทุ่มเหรอไม่ใช่ กดวะ
สวายเปล่า
ใช่
คนดึงก็มาบอกไม่ใช่อะ
มาดูกันครับ
โดนมาด้วย เนี่ย โอ
โอ้
ย
้
บอกแล้วมันไม่ใช่
ทายาทสวาย
แต่เดี๋ยวนี้มีลากปีด้วยนะ หน่วย
เป็นปรากฏนะครับเป็นปรากฏนะครับ
รวย
ตะนวยมาแล้วตะนวยมาแล้ว
รวยใจเย็น
โอเคเรามีหน่วยเก็บกู้ปรากฏนะ
เฮ้ ยระวังเดี๋ยวจับงานจับให้
ไปหาปลาต่อครับ
ไม่โทรหาบางเลย
อ้าวตีใกล้เหรอ
โทรหาบางว่า อันนี้ อันนี้เลี้ยงดุอยู่เหรอ เนี่ยคนใหญ่หวานมันจะมี
เอาตั้งหลายวัน มันทอด
เอาต่อแล้วประสิทธิ์ทางซ้ายสุดเลย
มันยิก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 ไงมันไม่ดึงอ่ะ
ซ้ายสุดเลย แม่ซ้าย กินอะไรเนี่ย
นี่ทีมตกเนื้อออกเขาได้มาอีกตัวนะครับ
ไม่กินอ่ะ นึกว่ากินจะได้เอาไปปล่อย
ปลาตัวเนี้ย มันไม่ได้มีตลอดนะฤดูมันจะเป็นฤดูมันลงมา
ปล่อยได้มันกินอยู่แล้วกินเศษอาหารกิน
นะมันลงมา
ไม่เพราะว่าเลี้ยงแต่นี่ไงกินให้กิน
อันนี้เขาเรียกปลาแป้นนะครับ
ปล่อยได้กินกินต้องกินก็กินตะไคร่
นะ ตัวมันจะใสนะ มันมีตัวใหญ่กว่านี้นะ
กุ้งกล้ามกรามโล400-500 อ่ะ
อันเนี้ยที่มันลงมาก็คือมันมาตาม น้ำนะครับตามฤดูมันที่น้ำหลากมันจะลงมา เพราะปกติแล้วอ่ะที่เนี่ยมันจะไม่มีหรอก
นะโก้ กินพวกกุ้งกล้ามกรามโล 400-500
นะ เห็นมันแปลกก็เลยมาทุกคนดูนะ
นี่ปลดเลยนี่
ไปไปหาปลาต่อครับ
ตอนนั้นก็ไม่เอาตัวใหญ่ไปเลี้ยง
ไม่แน่ใจไงว่ามันกินอะไรไง
คือมันก็กิน
ได้ก่อน
ตัวไหวเข้า อุ้ย คนปลาอะไรครับ โอ้นี่ปลาอะไรโอ้ยเรียบร้อย
หยาบเลยพี่เดียว หยาบเลยตัวนี้
เป็นไงล่ะครับปรากฏครับ
ตัวมันเอง
แล้วหน่วยอะ รบกวนหน่อยครับ
ไม่ใช่ปลาหวายเลย
พี่อย่าเพิ่งพี่อย่าเพิ่ง
โอ้นึกว่าสวาย
กินเหมือน
นะ
กินอยู่
รอ
ปรากฏถล่มนะครับ
ก็เป็นกล้วยทอง
กี่ตัวแล้วเนี่ย แล้วหน่วย
เอาหาย
ฮะ
ประมาณ5-6 ตัวแล้ว
6 ตัวแล้วเหรอ
ครับ
6แล้วครับ
ไหนต้องเข้า
นะ มันมีปลาขึ้นนะมันมีปลาสวายขึ้นนะครับ
ไม้อย่างเดียว
นะแต่มันไม่กินนะ
แกง
แล้วก็มีตะโกกนะแต่ตอนนี้ ปรากฏน้ำก่อยมันเข้า มาปรากฏน้ำก่อยมันเข้ามากินเหยื่อแทน
กดน้ำ
นะ
ปล่อย
เดี๋ยว
แล้วเข้ามานี่คือ ประมาณ ไซส์เดียวกันเลย นะ โดนปรากฏถล่ม เรียบร้อยวันหลุดแห่งชาติ
5 20
มาดูครับ
มันไม่น่า
มาดู
โอ้ยแม่
เนื้ออ่อนเปล่าอุ้ยเนื้ออ่อน ขอโชว์หน่อยขอโชว์หน่อยขอโชว์หน่อย
แม่ บอกแล้วใช่ชัวร์ไอ้เหี้ยดึงมันใช่อ่ะ
อันนี้ครับ นี่มาแล้วนโกนะเนื้ออ่อน
ไฟครับ
โอ้ยมีตัว
โอ้ย
เดียว
สวย ไซส์นี้
แล้วมันต้องมี
วัดที่พี่เดี่ยววัดไม่ทัน
มาแล้วนะครับ
มันหลายทีดึง
เริ่มมาแล้วครับเนื้ออ่อน
ไม่ใช่ เดี๋ยวจับตรงนั้น
เฮ้ยเอาปลากิน
เดี๋ยวจับตรงนั้น
เห็นแกได้นะไปจับน้ำมัน
ออกมา
ต้นน้อยกว่า
เนี่ยยัดแม่งใช้อย่างนี้ไอ้สัตว์นี่ตัวใช้เล็ก เฮ้ยมาเนี่ย
ติดเลยดึงไงก็
มาไงวะ แล้วมันต้องใช่มันสัตว์จริง
ยกมา
อยากรู้ไง
อ๋อมันตอดอยู่
อยากรู้ กูฟ้ากู
อ้าวพี่เดี่ยวไม่เหลือคันเดียวแล้ว
เย็ดแม่เฮ้ยที่แม่บอสกูเห็นนี่จะเลือดมาท้องมาเลยอ่ะ กูเห็นเส้นเลือดเลยอ่ะ ด้วย เส้นเลือดเลย มันกัดลงกัด
อ่ะยืมปลานะโกมาดูนะปลาเนื้ออ่อน นี่ครับปลาเนื้ออ่อนนะ
นะ
ตระกูลเดียวกับปลาเค้านะครับ นะเห็นไหม
ไม่ลง
ยาวนะ น่าจะเกือบฟุตได้นะตัวนี้ นะครับ นะไซส์นี้นะถ้า
ติดแล้ว
สัก 4-5 ตัวนะ ชูชียังเด็ดเลย ดูนะครับคน ปลาเนื้ออ่อนมันจะไม่มี ครีบหลังนะ ครับจะเป็น ครีบล่างจะคล้ายๆปลากายนะพลืบ สวยสีสวยมากครับพอขึ้นจากน้ำเนี่ยถ้าโดนมือเรามากเนี่ยสีเขาจะเริ่ม drop ไปเพราะว่ามันมี
ขามือ
อะไรอะ
จัด
อะไรครับ อ๋อนี่โอ้โหนี่ชอบเลยนี่ นี่ อันนี้ก็ทอด <laughs> ปลาแป้น โอเค
ทอดกรอบอร่อยเก็บไว้โก
ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้นะ
เก็บไง
เดี๋ยวมันตายเดี๋ยวไปจัดการให้เขา
ทอดอร่อยปลาแป้น
รอดก่อน นะ
เดี๋ยวไปแป้นอยู่ข้างใน เราขนมมาข้างใน
เก็บคันแล้วอ่ะเฮ้ยไหนโก
ลงไปไม่ลึกเลยสัตว์ตกใจเลยที่มันถึงคันอยู่
ตอนนี้น้ำก็เริ่มเดินลงแล้วนะครับ นะ ก็
เดี๋ยว
จะรอ นะลุ้นกันอีกสักพักหนึ่งนะครับความหวังตอนที่น้ำมันเดินนี่แหละ นะครับ หวังว่าคงจะมี นะ สัตว์ใหญ่ นะปลาสวายเข้ามากินเราบ้าง ครับ เดี๋ยวเราไปรอลุ้นครับอีกสักพักหนึ่ง นะ ถ้าไม่ได้ไงก็ ปิดคลิปกลับบ้าน ไป
โดนตีอะเด็ก น่าจะโดนตี
เนี่ยตรงหัวมันเลยอ่ะ
เฮ้ยปลาอยู่โก โก ปลาอยู่ฮะ
ต่อ ต่อ
อะไรนะ
เข้าต่อ
ไม่ปลาอยู่เนี่ยปลาดิ้นอยู่เนี่ย
เนี่ยไม่ได้เป็นอย่างนี้ไอ้ตรงนั้นน่ะติดบ่อย
ปลาดิ้นอยู่เนี่ย
กดดิ้นเหรอ
ไม่รู้ปลาอะไร แต่ปลาอยู่ปลาดิ้นอยู่ไม่รู้ปลาอะไร มันน่าจะหลุดแบบเนี้ย ที่ไม่หลุดเลยเฮ้ย เฮ้ยอยู่ เฮ้ยปลาอยู่โก ปลาอยู่ อยู่ที่วะ
เดี๋ยวโอ้โห ไว้สอนผมอีกว่าจะตักปลาต้องเอาสวิงลงน้ำก่อนไปรอ ปลามันจะได้ไม่ตกใจโอ้โห โอ้ยเป็นคนจริง มาแล้ว
โก เฉลยเฉลยเฉลยโกเลยเฉลย
ขึ้นมาเลย
เฉลยเฉลย
ใช่
เอาขึ้นมาเก่ามากเลยขึ้นมา
ตกปลาได้เฉลยนะครับ นี่
แล้วเบ็ดมันไปไหนอ่ะ
เบ็ดเกาะผมอยู่นี่ไง
อ๋อเบ็ดเขาเบ็ดเขาเบ็ด
นี่ไง ไม่รู้เบ็ดเก่าแล้ว
โอ้โห เบ็ดตัวเริ่มเลย
นานแล้ว
เก่าแล้ว
ไอเบ็ดไม่เท่าไหร่อะตะกั่วไง
ไอเบ็ดไม่เอาหรอกเอาแต่ตะกั่วพอ สนิมกินแล้วเราเอาไหมเอาแต่ตะกั่วพอแล้ว บ่ายโมงกว่าแล้ว นะ
เฮ้ย
น้ำลงมาสักพักแล้วครับก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ
เอ้า เฮ้ยเอ้าเบ็ดไม่หมานเลยไปทางนู้นดีกว่า
ไม่หมานเลย
ได้ตะกั่วเฉลยมา
รู้ได้ไงไม่หมานได้ไปแล้วตัวเลยเนี่ย
นะอุ้ยทั้งชุดเลย
ได้ของดีมาแล้วบอกไม่หมานได้ไงอ่ะ
นะ
เฮ้ยอ้วนนะเนี่ย
เก่ามาก
เนี่ยมันโดนตีเลย
เดี๋ยวพักหนึ่งครับ
แต่หน่วยบอกที่
มาลงเหยื่อเดี๋ยวมาลงเหยื่อชุดสุดท้ายกัน
มันชนขอบไง ผมว่าชนขอบมันลอยเหมือนไม่ตีอ่ะ ผมลอยแล้วผมติด
ถ้าไม่โดนยังไงก็ ต้องขอลากลับเลย นะครับ
ติดนิ้ว
ตกปลาแม่น้ำอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ
ผมใส่ไม่ได้
ไม่แต่มวยใส่เหมือนไม่มี
แพง
มา
ยี่ห้อเลยอ่ะ แกใส่เหมือนยี่ห้อ200-300อ่ะ
มันเบา
ไม่คนใส่ ไม่คนใส่ไม่มีราศีไง
เท่ากันหมดเลยอ่ะ
ก็วัดไซไป
ถ้าไม่เปิดถ้าไม่ดูยี่ห้อ
สงสัยเขาลด
ไม่รู้เลย
เดี๋ยวมาดูกัน
ราคา
ว่า
ของถูกของลดราคาซื้อใน
สองไม้นี้จะเกิดอะไรขึ้น
นั่นน่ะลาซาด้าป่ะ หรือว่าในเฟซ
แพงนะนี่ เนี่ยแพงมาก
ในเฟซก็มี แต่วันนี้อาจจะของปลอมของก๊อปเนี่ย ถ้าซื้อในเฟซอะของปลอม
นิ่มไหมหน่อย
ที่รอยยิ้มพลางดัง ฉั
ก็มียังไม่102 รู
ฟ้าเป็นกำลัง
ไม่ได้มันตกปลาสบายนะ
แต่หน่วยได้อย่างเดียวเลยเว้ยเอาขอน โอ้ทั้งแกงส้มทั้งแปรปลา
ไม่เอากิน
ที่อาจเหนื่อยล้า ฝัน นั้น ยังอีกยาวไกลไม่ท้อ ฉันจะขอสู้ต่อไป จนความฝัน จะไม่หยุดยั้งจะไม่ท้อ
สีก็เป็นเรื่องไง
ฝัน มัน ยังอีกยาวไกลไม่ท้อ ฉันจะขอสู้ต่อไป จนความฝัน จะไม่หยุดยั้งจะไม่ท้อ
พูดมีคิงเดียว
สักปนเข้ามา
ปลาจะไปแล้วเนี่ย
บังกล้อง
หน่วยบังกล้องเว้ย ไม่บังไม่ว่าไปเตะกล้องเขาล้มมันเรื่องเลย
ถูกแล้วด้วย
แต่หน่วยไม่สู้กันเลย
อ้าวดูดีแล้วปรากฏถูกแล้ว
ก็ไม่มีอะไรเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเป็นปรากฏหลุดไปแล้ว
เดินบังกล้องกันเลย
กล้องเมื่อกี้ตะหน่วยอ่ะ
นะครับก็ขอปิดคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับวันนี้ นะ ตกปลาแม่น้ำเจ้าพระยานะ มาหาปลาหวายนะครับมาหาเนื้ออ่อน นะ จะโดน ปลากด กับปลาแป้นถล่มซะ เละเทะราบคาบ นะ ก็ลาจากกันเลยตรงนี้ นะครับ คลิปหน้าเราจะพาไปตกปลาที่ไหนก็ รบกวนฝากนะกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ไม่หยุดยั้งจะไม่ท้อ จะรักเมืองไทย จะรักเมืองไทย รักเมืองไทย